สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับและสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ (G)I-DLE นั่นเอง มีการตั้งกระทู้ออนไลน์ในเว็บบอร์ดของเกาหลีนะครับเกี่ยวกับการแบ่ง part ร้องของสาวๆ (G)I-DLE ซึ่งในกระทู้นี้นะครับได้มีการเขียนเอาไว้ว่าโซยอน leader แห่ง (G)I-DLE นั้นได้กล่าวถึงข้อขัดแย้งทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องการแจกจ่ายลายร้องในกลุ่ม ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับได้เกิดขึ้นตอนที่สาวๆ (G)I-DLE นั้นได้ไปถ่ายทำรายการ Knowing Bros ทาง เจ บี เจ ที บี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการแบ่งท่อนร้องในเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Super Lady ที่ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างขัดใจกับทั้งเหล่าชาวเน็ตเกาหลีแล้วก็เหล่าแฟนคลับที่รู้สึกว่าท่อนร้องของโซยอนนั้นมีมากกว่าสมาชิกคนอื่นๆ แถมท่อนร้อง intro ที่ปกติมินนี่จะเป็นคนร้องโซยอนนั้นกลับได้ร้องท่อนนี้แทน แต่ประเด็นเรื่องท่อน intro นี้ก็มีการเคลียร์ไปแล้วนะครับ โดยมินนี่ได้ออกมาให้คำตอบว่ามินนี่นั้นไม่ได้รับเลือกให้ร้องท่อน intro ก็เพราะว่าเสียงของมินนี่นั้นไม่สามารถแตะโน้ตตามที่โซยอนต้องการได้ ก็เลยจะเป็นโซยอนที่รับหน้าที่นี้ไปแทนในเพลง Super Lady นั่นเองนะครับ และในส่วนของการแบ่งเนื้อร้องนั้นโซยอนได้พูดเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะต้องทำการแบ่งท่อนร้องแต่ละท่อนแต่ละท่อนให้กับ member แต่ละคนเพื่อความสะดวกในการแบ่งท่อนร้องโซยอนนั้นจะกำหนดวิธี โดยอันดับแรกนั้นจะใช้วิธีการแบ่งทั่วไปก็คือแบ่งตามหน้าที่ใครแรปใครร้อง แล้วก็ใครโชว์ vocal นั่นเอง และอย่างที่สองที่โซยอนนั้นเอามาใช้ก็คือการแบ่งโดยคำนึงถึงสมาชิกคนใดคนหนึ่งหรือว่าคิดว่าท่อนนี้เหมาะกับใครแล้วก็ท่อนนี้เหมาะกับใครนั่นเองนะครับอาจจะพูดได้อีกแบบว่าโซยอนนั้นมองท่อนร้องแต่ละท่อนเทียบกับบุคลิกของ member แต่ละคนเพื่อให้ member แต่ละคนนั้นร้องออกมาแล้วเข้าปากมากที่สุดแถมโซยอนนะครับยังได้บอกอีกว่าในการ comeback ครั้งล่าสุดนี้โซยอนนั้นตัดสินใจที่จะสร้างแนวทางเพื่อให้ member แต่ละคนนั้นได้ออกจาก comfort zone หรือว่า safe zone นั่นเองนะครับเพื่อให้ดูมีความแปลกใหม่ให้กับแฟนคลับได้ชมมากกว่าที่จะเป็นลายร้องเดิมๆหรือว่า pattern เดิมๆที่ทาง (G)I-DLE นั้นเคยทำมา และนี่ก็เป็นเคล็ดลับของโซยอนนะครับที่ทำได้บอกเอาไว้เรื่องของวิธีการแบ่งลายร้องแต่ละคนของสาวๆ (G)I-DLE ว่าแต่ละคนนั้นทำไมถึงได้รับ part นี้ทำไมถึงได้รับร้องท่อนนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากใครที่อยากฟังเรื่องราวเต็มๆก็สามารถเข้าไป search หารายการ Knowing Bros ได้ใน YouTube นะครับหรือว่าเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ อี พี ที่สาวๆ (G)I-DLE ได้ไปออกรายการใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเด็นการแบ่งท่อนร้องของสาวๆ (G)I-DLE ที่โซยอนนั้นได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าทำไมใครถึงได้ท่อนนี้ไปทำไมใครถึงต้องร้องท่อนนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับอันยอง